เราจะมาดูตัวอย่างโจทย์ในโจทย์ตัวอย่างกันดีกว่านะครับพี่ป๊อปได้เตรียมโจทย์ไว้แล้วอีกมากมายมหาศาลเด็กๆครับเรามาดูข้อ1กับข้อ1ซึ่งมี2ข้อย่อยนะครับมี2ข้อย่อยอ่ะเด็กๆดู เขาบอกว่านะครับให้หาด้านที่เหลือก็ให้มา2ด้านให้หาด้านที่เหลือเด็กๆครับพี่ป๊อปให้ด้านที่เหลือเป็น x ดูนะเด็กๆโจทย์พี่ป๊อปจะเป็นสีแบบทะมึนธรรมดา3 5แล้วก็แบบสีเข้มๆสีอ่อนๆสีแบบไม่มีความสดใส นะครับแต่คราวนี้วิธีทำของพี่ป๊อปก็จะใช้สีให้มันสดใส นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้มันสดใสทั้งหมด โลกจะได้สดใสนะครับ โอเค อ่ะพี่ป๊อปให้ด้านที่โจทย์อยากทราบเป็น x นะพี่ป๊อปก็ตั้งสมการเด็กๆครับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองก็เป็น x กำลังสองเท่ากับ3กำลังสองบวก5กำลังสอง นะครับ x กำลังสองเท่ากับ9บวก25 x กำลังสองเท่ากับ34นะครับ ถ้าเอาตามถูกต้องก่อนหนูจะได้ x เท่ากับรูท34กับลบรูท34แต่ความยาวด้านไม่มีทางติดลบครับ ความยาวด้าน ต้องเป็นบวกครับ เพราะฉะนั้นเราสนใจแค่ค่าบวกอย่างเดียวหนูตอบเลยรูท34นะ โอเคป่ะ อะไรยกกำลังสองได้34ก็รูท34กับลบรูท34แต่ความยาวด้านเป็นบวกก็ตอบรูท34อย่างเดียว นะครับอย่าเพิ่งโจทย์เด็กๆฟังพี่ป๊อปต่อหลายคนถามพี่ป๊อปครับแล้วถ้าผมอยากคิดเร็วๆได้ไหมโอ้สบายดู ยกกำลังสองได้9ยกกำลังสองได้25บวกกันได้34ใส่รูท34จบ นี่ อีกรอบ9 25บวกกันได้34ตอบรูท34เคลียร์ไหม นะครับโอเคนะงั้นพี่ป๊อปสอนทั้งวิธีคิดแบบตรงๆกับวิธีคิดเร็วๆด้วยนะครับโอเคนะ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2ครับ เรามี2กับ7พี่ป๊อปก็ให้ด้านที่เหลือเป็น x เหมือนเดิมเปลี่ยนสีหน่อยจะได้แบบ ไม่เลี่ยนตานะครับเดี๋ยวสีอะไรดี พี่บอกว่าพี่ต้องไปดาวน์โหลดสีใหม่มากๆออกมาอ่ะ x ให้มันสดขึ้นมาหน่อยนะครับก็ตั้งสมการเลยครับเด็กๆถ้าหนูฟังนะหนูฟัง ด้วยความที่โจทย์อยากหา x พี่บอกก็เลยเอา x ไว้ฝั่งซ้ายมันง่ายต่อการมองอันนี้พี่บอกก็เอา x ไว้ฝั่งซ้าย ก็เป็น x กำลังสองบวก2กำลังสองเท่ากับ7กำลังสองทันปะพี่ปอก็พยายามเอา x ไว้ฝั่งซ้ายนะ x คือสิ่งที่ถามก็ x กำลังสองบวก2กำลังสองเท่ากับ7กำลังสอง ก็เป็น x กำลังสองบวก4เท่ากับ7 7 49ย้าย4ไปลบได้45นะครับ x ก็เท่ากับงั้นข้อนี้พี่ป๊อปตอบไปเลยได้ไหมรูท45ไม่ตอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ตอบบวกอ่ะเขียนละกัน เขียนละกันแล้วก็กาทิ้งให้ดูละกัน นะครับแต่เด็กๆครับเด็กๆฟังพี่ป๊อป ในการตอบรูท45เนี่ยมันไม่ค่อยสวยมันไม่ค่อยสวยครับเราเองอะนะรู้ว่าแบบเฮ้ย45มันคือแบบ มีเลข3ตัวมีเลขอะไรบ้างเอ่ยที่คูณกันเป็น45ถ้าหนูยึดตามแบบเด็กๆก่อนนะก็เอา3หารได้15นะ15เอา3หารได้5อีกรอบนะ45เอา3หารได้15เอา3หารได้5เสร็จปุ๊บเขาก็จะสอนกันว่าอ๋อถ้ามี3 2ตัวก็ได้3รูท5ดึง3ออกมาได้ตัวหนึ่งถ้ามี3 2ตัวดึง3ออกมาได้ตัวหนึ่งนี่เขาจะสอนกันมาแบบนี้แต่พี่ป๊อปเองก็ไม่ได้ให้มองแบบนั้นพี่ป๊อปมองเป็นอย่างนี้เลยเด็กๆพี่ป๊อปมองเป็นอย่างนี้ รูท45หรออ๋อ9คูณ5ว่ะ9ถอดรูทได้3ใช่ป่ะก็3รูท5พี่ป๊อปว่าวิธีการมองของพี่ป๊อปเนี่ยเฉียบกว่า ไม่รู้อะพี่ป๊อปว่าพี่ป๊อปมองเฉียบกว่าพี่ป๊อปไม่มอง3คูณ3เด็ดขาดพี่ป๊อปว่ามันแบบ เยินเยอะอะครับรู้สึกว่าแบบการมองให้มันเฉียบมันดีกว่านะครับก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่ามองแบบเนี้ยมันกินขาดกว่าก็จะมองแบบนี้เอา นะครับมองแบบนี้น่าจะกินขาดกว่านะครับ โอเค หลายคนบอกพี่ป๊อปครับคิดเร็วได้ไหมโอ้ยอมได้เด็กๆฟังพี่ป๊อปฟังพี่ป๊อปถ้าข้อเมื่อกี้นะ9บวก25ได้34ตอบรู้34มันคือด้านยาวสุดแต่ถ้าถามด้านประกอบมุมฉากหนูก็ใช้ตรงข้ามเมื่อกี้บวกกันอันนี้ก็ลบกัน49ยกกำลังสองเนอะ4ลบกันได้45ตอบรู้45คือถ้ามันเป็นด้านยาวบวกกันอยากได้ด้านยาวบวกกันถ้าอยากได้ด้านสั้นลบกันโอเคป่ะเอาใหม่49 4ลบกันได้45ก็ตอบรู้45เก็ตไหมเก็ตป่ะอีกรอบเร็วๆไปพร้อมๆกัน9 25ได้34บวกกันรู้34นี่49 4ลบกันได้45ตอบรู้45โอเคป่ะถ้าเป็นแล้วไปดู4ข้อนี้อย่างรวดเร็ว เด็กๆดู4ข้อนี้อย่างรวดเร็วเริ่ม4บวก9เป็น13ตอบรู้13 16 4 20ตอบรูท20 25อันนี้ด้านยาว25 4ลบกันได้21ตอบรูท21นะครับไม่ต้องเขียนนะ36 16ลบกันได้20ตอบรูท20เก็ตปะ อีกรอบ 4 9 บวกกัน 13 รูท13 16 4 20 รูท20 นะครับ 25 4 ลบกัน 21 รูท21 36 16 ลบกันได้ 20 รูท20 โอเคป่ะ ตามนี้นะครับ ตามนี้อ่ะงั้นพี่ป๊อปใส่คำตอบ ให้ ขออนุญาตเพิ่มสีหน่อยละกัน มันไม่ไหวจริงเด็กๆ อันนี้ก็น่าจะพอได้ ขออนุญาตนิดนึง อันนี้รูท13 เมื่อกี้ครับ 20อ่ะไม่ใช่ 16 4 20 ก็รูท20 สมองนี่คือไปไปแล้วนะครับ อันนี้ 25 4 ลบกันได้ 21 รูท21 สุดท้าย 36 16 ได้ 20 ก็รูท20 นะครับ ตามนี้